นี่แหละครับโปรโมชั่นอูนินะครับ ขายวันละเจ็ดเซตนะครับ อังคารกับพุธนะครับ ปกติ หนึ่งพัน อ่า พันสองนะฮะลดเหลือ หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับนี่ฮะ อันนี้อูนิ ห้าสิบกรัม แต่พอดีลูกค้าสั่งมาสองเซตเลยหนึ่งร้อยกรัมนี่ฮะหนึ่งเซตก็จะได้แบบนี้กับนี้ แล้วก็มีข้าวแบบนี้นะครับ ที่ไฮโซที่เดียวนะครับนี่ฮะของคุณลูกค้าน่าทานมากๆนะครับ สดมากๆนะฮะ นี่เบาถึงน่าทานมากๆ อุนิห้าสิบกรัมเซตนะครับปกติ หนึ่งพันสองร้อย ลดเหลือ หกร้อยเก้าสิบเก้า แถมข้าวแถมซุป เนี่ยน้ำจิ้มอร่อยอร่อย แล้วก็มีหัวปลาให้ด้วยมีแถมหัวปลาอีกต่างหากลดแล้วแถมอีกวันละเจ็ดชุดเท่านั้นนะครับ ดูเลย ขายเป็นเซตละห้าสิบกรัมนะครับแต่อันนี้พอดีลูกค้าสั่งมาสองเซตเลยปกติมันจะมีอูนิอยู่ในนี้แต่นี้เราแยกออกไปเพราะเขาสั่งมาสองเซต นี่ครับปกติจะไม่มีเราแถมหัวปลาให้อย่างละหนึ่งเซตแบบนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้อูนิก็พรุ่งนี้มาสั่งเอานะครับจองเข้ามาก่อนเพราะว่าวันละเจ็ดเซตเท่านั้นนะครับอังคารกับพุธ อูนิห้าสิบกรัมปกติ หนึ่งพันสองร้อย เหลือหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นบวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นี่ฮะข้าวซุป ไฮโซซูชิเท่านั้นนะครับ